สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวนะคะ เราจะแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสาม ข้อสาม เขียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่ง สี่สิบแปด เมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร รวมกับ ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เท่ากับเท่าไร มีคำว่ารวมก็ทำวิธีอะไรคะ วิธีบวก วิธีทำหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร ตัวตั้ง สี่สิบแปด เมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร ตัวบวก ยี่สิบเอ็ด เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร
หมอพัทยา
ทำการบวกเลขนะคะ สาม บวกด้วย เจ็ด เจ็ด ไว้ในใจ สาม กลางออกมา นับรวมกัน เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ต่อไป นำสองบวกเก้านะคะ แล้วก็ทด หนึ่ง เก้า ทด หนึ่ง เป็น สิบ สิบ บวก สอง เป็น สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ต่อไปทำการบวกในหน่วยเมตรนะคะ แปด บวก หนึ่ง เป็น เก้า ต่อไปนำสี่บวกสอง สี่ไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกัน สี่แล้ว ห้า หก ได้ หกสิบเก้า เมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร บรรทัดต่อไปนะคะ หรือ ในหน่วยเซนติเมตร เรามีบวกแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ให้เขาไป หนึ่งร้อย เซนติเมตร มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เขาไป หนึ่งร้อย ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือ ยี่สิบ เซนติเมตร ต่อไป ให้เขาไป หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร หกสิบเก้าเมตร บวกหนึ่งเมตรเป็น เจ็ดสิบเมตร ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ข้อหนึ่งตอบ เจ็ดสิบเมตร ยี่สิบเซนติเมตร ข้อสอง ยี่สิบสามเมตร สิบเก้าเซนติเมตร มากกว่า สิบเอ็ดเมตร เก้าสิบแปดเซนติเมตร อยู่เท่าไร มากกว่ากันเท่าไร ต้องทำวิธีอะไรคะ ทำวิธีลบนะคะ วิธีทำหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร ตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ ยี่สิบสามเมตร สิบเก้าเซนติเมตร ตัวลบ สิบเอ็ดเมตร เก้าสิบแปดเซนติเมตร ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ทำการลบในหน่วยเซนติเมตร สิบเก้า ลบ เก้าสิบแปด ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ น้อยกว่า ตัวตั้งน้อยกว่าไม่ได้ ไปขอยืมหลักหน้ามาหนึ่ง ก็คือหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเท่ากับ หนึ่งร้อยเซนติเมตร รวมกับของเดิมที่มีอยู่ สิบเก้าเซนติเมตร หนึ่งร้อยบวก สิบเก้า ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ยี่สิบสามเมตร ให้ขอยืมไปหนึ่งเมตร ก็เหลือกี่เมตรคะ ยี่สิบสองเมตร ต่อไป เก้าลบแปด แปดแล้วนับให้ถึงเก้าค่ะ แปดแล้ว เก้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง ต่อไป หนึ่งลบเก้าไม่ได้ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดลบเก้า เก้าแล้วนับให้ถึงสิบเอ็ด เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสอง ต่อไปทำการลบในหน่วยเมตร สองลบหนึ่งเหลือ เหลือหนึ่ง ต่อไป สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ขีดเส้นใต้สองเส้น ข้อสองตอบ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ข้อสาม ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร น้อยกว่า แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร อยู่เท่าไร น้อยกว่ากันเท่าไรต้องทำวิธีลบนะคะ ตัวมากเป็นตัวตั้งก็คือ แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นตัวตั้ง วิธีทำหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร ตัวตั้ง แปดสิบสี่ เมตร เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรลบด้วย ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบแปด เซนติเมตร ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นทำการลบนะคะ สองลบแปดไม่ได้ มีอยู่สอง ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสอง เจ็ด ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ หก สิบสองลบแปด แปดแล้วนับให้ถึงสิบสอง แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ ต่อไป นำหกลบสอง สองแล้วนับให้ถึงหกค่ะ สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ ต่อไปทำการลบในหน่วยเมตรนะคะ สี่ลบเก้าไม่ได้ มีอยู่สี่ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสี่ แปด ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ เจ็ด สิบสี่ลบเก้า เก้าแล้วนับให้ถึงสิบสี่ เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ต่อไป เจ็ดลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงเจ็ดค่ะ ห้าแล้วหก เจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองได้ ยี่สิบห้าเมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตร ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ ข้อสามตอบ ยี่สิบห้า เมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตร เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ